รถแห่ไผ่พงศธรขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่ห้างอยู่แดงไม่ครับในช่วงนี้ส่งความสุขกันต่อนะฮะกับพี่หนุ่มมีซองครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
เท่าไหร่ เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะปกติให้เลิก6 ทุ่มนะ แต่ว่าฝ่าฝนชนท่านบอเป็นใจครับ ก็เลยจะปกติเราให้คนละชั่วโมงครับนักร้องนะฮะแต่ก็ต้อง ขออนุญาตท่าน ผู้กำกับได้ยังไงนะครับ หนุ่มมีซอยยังไม่ได้ร้องสักเพลงมันก็จะ6 ทุ่มนะครับ ยอดไผ่พงศธรนะหน้าเวทีครับได้เงิน 14,795 บาทสวดๆนะครับ อันนี้เพื่อนร่วมทำบุญครับพอดีก็ได้บริจาค ครับ หลวงปู่หมุนรุ่นหอระฆังใหญ่นะครับตอนนี้ขอนักดนตรีเก็บ สิ่งของสักหน่อยนะครับอันนี้คือข้อมวลเซินบ้านเฮาครับ มวลครับขอให้มวลกันแล้วกันผมจัดให้ตลอดทุกปีนะ
ไผ่พงศธรมาซอยงานอาจารย์เฉลิมพลมาลคำนะคะอยู่
ทุกปีนะฮะ ผลสิตกค่ำ ปีนาก็น่าจะเป็นเมื่อนี้แหละครับ
วัดบ้านท่าเจริญค่ะ
15 มีนาปีหน้า
ตอนนี้ก็กำลัง
อยากเบิ่งไผก็ว่ากันครับ
แจกลาย
ผมว่าอยากให้มา
ขายกาแฟ ไผ่พงศธร
โลโล ปีนี้ไผ่มานะมาช่วยงานนะครับก็ขอบคุณ ไผ่ดีครับเปรียบเสมือนลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งครับที่
ห่อนพี่ห่อนพี่น้องเอาค่ะเอา
ตั้งใจ ทำมาหากินนะครับ แฟนคลับไผ่เชิญตรงนู้นนะฮะ มีเสือไผ่มีกาแฟไผ่ครับ กาแฟเพื่อสุขภาพของไผ่นะฮะ ด้านนี้เลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นทีมงานหนุ่มเมซอ เวทีนี่หนุ่มเมซอยกมากครับมาซอย ปกติไผ่ทั้งวงก็น่าจะประมาณ100,000 กว่าบาทแต่วันนี้ผมมาซอยพี่ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคุณไผ่นะ ฮะ วงปากหมอยขึ้นเต็มที่ นักดนตรีพร้อมนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับถึงแม้ว่าโมเดลสิบรนลามไม่มากมายแต่ว่าเราสร้างความสุข
หลังจาก
เราให้คุณภาพ
แสดงแล้วนะคะพี่น้องหลังจากแสดงแล้วไผ่ก็
ไผ่พงศธรกับมาดีครับมาปีที่ 3 นะครับก็ถือว่าได้เล่น
มาเซ็น มาแจกลายเซ็น
อะไรสุดๆไปแล้ว
ผู้ใดที่อุดหนุนกาแฟไผ่เสื้อ
ขอขอบคุณสุขความมวลเซอร์นะครับพี่น้องชาวตำบลท่าลาดทุกๆท่าน
อะไรขนาด
ดูแบบมีความสุขนะ
เสื้อยังไม่ได้มาแจกลายเซ็น
เราก็
มอบลายเซ็นให้กับแฟนคลับ
ปีนาต้องจัด
นะคะ
ทุกปีครับจนหอยตั้งสีแล้วแล้ว
มีแก้วไผ่นำ แก้วกาแฟไผ่พงศธร
ฉลองหอระฆังไผ่น่าจะมาอยู่เนาะครับ น่าจะเป็นสั้นครับ ว่าสิไปไผ่เป็นพ้นแค้นตายมากมัดครับอยู่นี่ครับ ที่ผมจัดทุกๆปีนะตอนนี้ขอบุคลากร
ซื้อด้านนั้นเลยค่ะ
จัดของนะ
มีจะต้องบุญ ไปเบิ่งด้านนั้นเลยค่ะ
ใส่ก็ อันผู้ใด ครับ แต่หาเบิ่งยากเขาเบิ่งมองอื่นก็ได้ครับแต่ว่าตกของผมไม่ต้อง
พี่น้องมาซื้อมาอุดหนุนกาแฟไผ่นะคะกาแฟไผ่พงศธร
เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ดูแล
นี่นะคะ
ตลอดครับ
อุดหนุนกาแฟไผ่พงศธรมีแก้วนำ
ง่วงยัง
มีแก้วนำ
ขอบคุณที่พี่น้องซื้อบัตรครับ
ขายดีขายดีค่ะ
ซื้อบัตรก็มาชมนะครับบัตรละ 100แต่ว่าเมื่อนี้ผมสิถ้าจ้างลูกผมก็คุ้มนะครับ
แจกลายเส้นไปนำ หลังจาก
แต่ว่าเรา
ทำการแสดงแล้วนะคะหลังจากทำการแสดงแล้วไผ่พงศธรค่ะมา
ถือว่าสมโภช ขอบคุณ กองพระป่าทุกกองนะฮะพรุ่งนี้เช้า7 โมงเช้าแล้วเจอกันที่นี่ฮะ
FC แฟนคลับที่อุดหนุน
7 โมงเขาจะตั้งกอง
กาแฟไผ่พงศธร
แห่ผ้าป่าเพื่อจะทอดถวายณวัดท่าเจริญแห่งนี้นะฮะ ก็บอกข่าวพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ บริษัทไปแห่ร่วมกัน มื้อเช้านะครับ นักร้องรูปหล่อ ย่างหาหมูพออยู่
เบิดระบอกแก้ว
ปกติมีซ้อนี่ครับ เป็น ลูกไส้ครับ ปกติผมจะปะทะมาทุกคน ปะทะท่องไม้มาลีท่องมีมาไล่สายันสัญญายอดรักสลักใจปะทะมาหมดครับ
ใส่เราจะรอคือไผ่บ่
มีบางมือถึงปะทะก็ลูกเจ้าของครับเพราะผมร้องเพลงมานานครับ30 กว่าปีครับผมยืนหยัดบนเวทีนะครับแต่ละมือครับตอนนี้เป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลาด บางแรกเนี่ยสสเปิดละมาอยู่ครับละว่าจะขึ้นมาพบปะ แต่ว่ามันเตเว่นโพดเขาก็เลยเมื่อครับ แต่ว่าท่านนายกการก็มาครับท่านซอยซ่องมาแล้วท่านสจปิยะ วงคำเหลา ท่านก็มาครับทุกคนมาหมดครับงานเฮาคืองานหอระฆังใหญ่ แลนด์มาร์คในอนาคตก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ ขอบคุณลูกหลานทุกคนครับขอให้มวลลูก <coughs> ว่าไงพร้อมยังครับ ขอทีมงานไผ่เก็บของ1 ชั่วโมงครับ ยังไม่เสร็จนะ ของมาหลายเนาะ ว่ามันเสือกระแรงตัวเดียวว่าสิเมียนเมื่อ ของเยอะนะวันนี้มา4 รถตู้นะ มาด้วยใจมาด้วยความศรัทธา อัลบั้มชุดไม้เพื่อนให้ผมเขียนให้ก็คือแห้งห้างแห้งงาม แล้วก็ นกสังคู แต่ไม่รู้ทราบว่าท่านพระอาจารย์นพดลกับ วัดยังไม่รู้ คงสินางรอแล้วมักนอนนี่ พี่น้องเมืองไปทั้งหอระฆังนะครับงบประมาณล้าน10 กว่าล้านนะที่เราจะสร้าง ให้แล้วเร็วๆนี้ ตอนนี้ก็ รับสารีริกธาตุมาแล้วจาก สมเด็จ พุทธาจารย์นะครับครับผม มา
หนึ่งสอง
เพลงหักให้พวกนุ่มร้องซะครับ เพราะว่านอกจากเพลงหักและเพลงผมทั้งหมดหนุ่มมีซ้อเด่นร้องหมดตอนนี้ครับ cover ไปเรียบร้อย ขอเวลาหน่อยครับแป๊บเดียว
บ้านท่าเจริญ
แต่ว่าถือว่าเป็นบุญบารมีครับของหลวงปู่บุญ ผมไปไหว้หลวงปู่บุญมาแล้วครับกับคงสีบอยตก
งานบ้านอาจารย์เฉลิมพลมาลคำนะคะนายกเฉลิมพล
เพื่อความสมเย็น หน้าเวทีก็เลยบ่มีไงครับ
ตอนนี้ไผ่พงศธรเพิ่นแสดงแล้วพอแสดงแล้วแล้วก็ มาแจกลายเส้นให้กับ FC แฟนคลับที่อุดหนุนสินค้าของไผ่พงศธร
สิ่งกองฟางและข้าวลางทาง
บ่ว่าจะเป็น กาแฟ เป็นเซรั่ม ซันสกรีนครีมกันแดดเนาะ มีเสื่อมีโอ้ยหลายอย่างพี่น้อง
103 ชั่วโมงแล้วครับ
หลายอย่าง
ขณะนี้มือกีตาร์ผมยาวเดินขึ้นมาถือแก้วน้ำมานะครับอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตำแหน่งนะดูตำแหน่งครับ ครับผมครับครับ ลองดนตรีสักแป๊บครับ ครับ พร้อมยัง พร้อมนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลานะครับนักร้องคนที่3นะในคืนนี้ ก็เป็นลูกหลาน ของพี่น้องชาวท่าเจริญผมมาอยู่ท่าเจริญเนี่ยครับบ้านผมนะครับที่เมื่อนะครับ ถามว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ท่าลาดครับฉะนั้นหนุ่มมีซอก็ไม่ใช่แค่อื่นไอ้นะครับผมที่เป็นลูกน้อง ลูกหลานพี่น้องชาวตำบลท่าลาด อ่ะพร้อม เสียงปรบมือดังๆต้อนรับหนุ่มมีซอ แดนเซอร์สาวสวยเชิญหน้าเวที